สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปผมจะมาคำนวณสูตรจับคู่2ตัวล่าง ในชุดที่2ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไร ตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับหากชอบทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย56โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สูตรจับคู่ในชุดที่2นะครับเป็นสูตร D1 D1 D2 E1 E2 สูตร D ชนสูตร E นะครับ สูตร C ของเรา หลุดเมื่อที่แล้วหลุดนะครับหลุด จนยาวอยู่นะครับแต่ว่า หลุด2งวดงวดนี้ก็งวด06ไม่มี0พักเลยพักงานไว้นะครับก็เลือก สูตร D กับสูตร E นะครับ สูตร D เข้าอยู่นะครับ หลุด85แต่มาเข้า06อยู่งวดที่แล้วเข้า06วันนี้ชอบสูตร D นะครับ ผมชอบสูตรนี้คิดว่าน่าจะมา ต่อเดินต่อเองเลย เลือกสูตร D หนึ่งสูตรนะครับ สูตร D 1ก็2 3 4 5 8 9 2 3 4 5 8 9สูตร D 2 7 8 9 1 2 3 4 D 2 7 8 9 1 2 3 4นะครับ แล้วก็ที่มาของสูตร E ก็สูตร E ก็เดินดีอยู่นะครับสูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับแต่งวดที่แล้วไม่ได้ ให้ชมอยู่แต่ไม่ได้เลือกมาใช้งานนะครับ เข้าอยู่นะครับนี่06สูตร E นี่แม่สูตรข้างบนเนาะ E 1 E 2วันนี้คำนวณได้4 6 7 9 1 4 6 7 9 1เนาะ E 1 E 2 1 2 3 5 7 8 1 2 3 5 7 8นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับที่มาของสูตรนะครับที่มาของตัวเลขนั่นเอง แล้วก็จับคู่ตัวนี้เนาะ6 36นะถ้าจับชุดเต็มเนาะ6 6 36ถ้าจับชุดเต็มเนาะ แล้วก็มาเทียบชนอีกทีหนึ่ง มาเทียบชนกันไม่ได้ตามนี้นะแต่ถ้าเราเทียบชนแต่ถ้าเราจับ ทั้งหมดมันก็ ใช้กระดาษทั้งสองแผ่นนะถ้าจับแบบเต็มเนาะ ก็เลยจับแบบ เอาตัวเด่นถ้าเราเฉพาะที่มันชนกันมาลงนั่นเองนะครับ จาก36 56 72ชุดเต็มหน้ากระดาษพอดีนะครับ มันก็ต้องใช้2หน้ากระดาษ2แผ่น มันก็ เรื่องกระดาษเราก็ประหยัดนะครับเอาเฉพาะ ตัวเด่นเลยนะครับ วิธีการจับ สูตรแบบนี้เนาะ เทียบชนวิธีการจับเทียบชนสูตรแบบนี้ รู้ว่าเราเลือกมา2สูตรนี้เนาะ สูตร D กับสูตร E นะครับ ดูที่ไม่มีในสูตร D ก็คือ0 0ไม่มีเนาะ ไม่มี เลขอะไรไม่มีเลข0เนาะ1 2 3 4 5 6ไม่มีเลข6 7 8 9เนาะ สูตร D ไม่มี6เนาะ D 2สูตรนี้ไม่มี6สูตร E 2สูตรนี้ไม่มีอะไรเนาะไม่มี0 6เนาะสูตร E แล้วก็สูตร E 0ไม่มี0 1 2 3 4 5 6 7 8 9สูตร E ไม่มี0เนาะ เอา D ไม่มี0นี่ ตอนนั้นมีหมด ดังนั้นแล้วก็คัด0กับ6ออกนะในงวดนี้สำหรับ2สูตรนี้เนาะไม่เกี่ยวกับสูตรอื่นเนาะ สูตรอื่นอาจจะมีก็ได้เนาะแต่สูตร2สูตรนี้ไม่มี0กับ6นั่นเองแล้วก็ คัดออกเฉพาะสูตรนี้เนาะส่วนอื่นแล้วก็ไปตามสูตรอื่นนั่นเองนะครับ ที่การจับก็ใช้0คัดออกไปคัดออกไปแล้วก็ใช้1เนาะ1ที่มี1สูตรแล้วก็ สูตร D เนาะสูตร E มันจะมี2สูตรอย่างนี้เนาะไม่ใช่สูตร D มันมี1สูตรแล้วก็จับไปเลย1 2 3 1 4 1 5 1 8 1 9มาเทียบชนในนี้เนาะ2 3 4 5 8 9มันมีตรงนี้มีไหมอ่ะ2 3 4 5 8 9มีครบเลยก็จับไปเลย1 2 1 3 1 4 1 5 1 8 1 9เพราะมันมีครบถึง9เนาะ แล้วเลข2 2ในมี1สูตรสูตร E มี1สูตรเนาะเราก็จับไป ที่มากกว่า2ก็คือ2 4 2 5 2 6 2 7 2 9อันนี้มีไหม ชนไหม4 5 8 9ไม่มี6เนาะ ก็เป็น2 4 2 5 2 7 2 9 2 4 2 5 2 7 2 9นั่นเองลงในนี้ แล้วก็ไล่จากไป3 3เนาะไล่จากน้อยไปหามากเลยเนาะ3 3นี้มี2สูตร3นี้มี1สูตรแล้วก็ดูที่มันเป็นที่มันมี1สูตรเนาะ ที่มากกว่า3ก็คือ3 4 3 5 3 6 3 7 3 9แล้วก็ตัด0ออกอยู่แล้วเนาะ ไปตัด0กับ6ออกก็จะเป็น3 4 3 5 3 7 3 9นั่นเอง เป็น 34 35 37 39นั่นเอง34 35 37 39ก็ลงวันนี้นั่นเองนะครับ3แล้วก็4 4ที่มี1สูตรก็คือสูตรนี้เนาะที่มากกว่า5ก็คือ4 5 4 7 4 8เนาะที่มากกว่า4เนาะ4 5 4 7 4 8ก็จะเป็น4 5 4 7 4 8นั่นเองเนาะ4 4 5 4 7 4 8ก็มาลงวันนี้เนาะ4 9ไม่ชน นั่นเอง แล้วก็5ที่มากกว่า5ก็ดูสูตรนะที่มี5ตัวเดียวก็สูตรนี้เนาะ5 7 5 8เนาะมาดู5 7 5 8ชนเนาะ7 5 8ไม่มี59ไม่ชน59เราดูที่6 6นั้นมีชุดตัวเดียว6ไม่ได้6ตัดออกแล้วเนาะ7 7ที่มีตัวเดียวคือตัวนี้เนาะมากกว่าจะคือ7 8 7 9ชน7 8 7 9ก็เขียนไว้7 8 7 9แล้วก็8 8ที่มากกว่า8คือ9 8 9 8 9ชน8 9เขียนแล้วนะ อันเองนะครับ9 9 9ไม่มีเนาะ ก็ได้ที่ชนกันใน2สูตรนี้เนาะสูตร D กับสูตร E ก็เขียนไว้ในกรอบนี้กลุ่มนี้เรียบร้อยแล้วนะ วิธีการคัดวันนี้ผมจะใช้ สูตรเดิมนะสูตรที่ชนวันที่แล้วคือสูตร เด่นล่าง A เนาะ เด่นล่าง A 1 5 7 8 9กับ เด่นล่างสูตร D เนาะวันที่แล้วรวมกัน A กับ D วันนี้แยกกันเนาะ วันที่แล้วมันมาทั้งสองสูตรไปจะแยกหรือจะรวมกันก็ได้ตัวเหมือนเดิมนะวันที่แล้วเนาะ มันน้อยตัววันนี้มันมากตัวเราก็เลยแยกเนาะถ้ารวมมันยิ่งเยอะเนาะเราก็แยกเลย1 5 7 8 9กับ2 3 4 8นั่นเอง แยกก็เป็น2สูตรแล้วก็ แต้มล่างของเรา เป็น3กับ7นี่เนาะ นั่นเองนะครับ แต้มล่างมันน้อยตัวเราวัดไปที่แต้มก่อนก็ได้เนาะวงไว้ที่แต้มก่อนง่ายๆเนาะ แต้มล่าง3 7อะไรบวกกันได้3กับ7ชุดไหนบวกกันได้3กับ7เราก็วงไว้เลยนะ2 1 3บวกกันได้3ได้7 2 5 7บวกกันได้3ได้7 5 8 3บวกกันได้3ได้7 9 7วงไว้นี่เนาะ นี่คือชน1สูตรแล้วเนาะ1สูตร2สูตร3สูตรนี่เนาะนี่ชนสูตรแต้มไว้แล้ว1สูตรเนาะ นี้ชนในล่าง1 1 5 7 8 9ชุดไหนติด1 5 7 8 9เราจุดไว้เลยเนาะ1 1 1 1 5 7 8 9 5 7 9 5 7 9 5 1 5 7 8 9โอเค1 5 7 8 9จุดไว้งี้เนาะ1 5 7 8 9อันนี้ แล้วก็ จุดดีของเราก็คือ2 3 4 8จุดไหนจุดติด2 3 4 8ก็จุดไว้นะ2 3 4 8 2 3 4 8 2 3 48 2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 3 48นั่นเองครับ ชุดไหนที่ติด3สูตรนี่เนาะ A สูตรเด่น A1 แล้วก็เด่นสูตรเด่นล่างสูตร A กับเด่นล่างสูตร D กับสูตรแต้มล่างนี้3สูตร3สูตรก็คือ1วงกับอีก2จุด ก็จะเป็นให้เป็นตัวเด่นสำหรับชุดนี้เนาะ1วง2จุดคือชน3สูตร ของเราเนาะชน3สูตรตัวคัดของเราก็คือ1วง2จุด อันนี้1วงชนแต้มและชนเด่น2นะ อันนี้ก็คือชน3สูตรนะครับชน3สูตร นั่นเอง อันนี้ก็ชน3สูตรนะครับ นี่คือชน3สูตรเนาะ1วง1วง2จุด1วง2จุด อันนี้ก็ชน3สูตรนะครับ นี่1วง2จุด นี่ก็1วง2จุดนะครับ นี่เป็นชุดเด่นสุด1วง2จุดนะครับ นี่คือเด่นชน3สูตร1วง2จุด3สูตรคัดของเรา ในล่าง1สูตรในล่าง2สูตรแล้วก็แต้มล่าง3สูตรของเราก็จะอยู่ในวงกลมนะครับ และ เราจะให้วันนี้จะพิจารณา2ใน3เลยเนาะ เพื่อ1 1 1สูตร1สูตร2สูตร3สูตรนี้หลุดสูตรใดสูตรหนึ่งมันก็จะได้มาตัวรองเนาะ2จุด หรือ1วง1จุดนั่นเอง2จุด1วง1จุด2จุด2จุด2จุดไม่มีวงเนาะเด่นอย่างเดียว ถ้าบางครั้งมันจะชนแต้ม ก็จะเป็นวง1วงแล้วก็1จุดก็คือเด่นมา1สูตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวข้างหน้ามีส่วนอื่นก็จะมีเนาะ ทั้งวันนี้จะวงเป็นตัวนี้เนาะ อันนี้จะเป็นพิจารณาตัวรองเนาะเอามาเทียบชนไม่ได้ใช้ทั้งหมดหรอกเอาไปคาดอีกทีหนึ่งนะครับ คาดอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น ตัวรองตัวเด่นรองเราจะใช้เป็นสีเหลืองเนาะ นี่คือเด่นเหมือนกันนะถ้าเป็นเด่นรอง ถ้าเด่นสุดมันหลุดสุดใดสุดหนึ่งมันก็จะมาตัวรองนั่นเองนะครับ อันนี้คือจะเป็นเด่นรองนะครับนั่นเอง เด่นรองจะให้เป็นสีเหลืองเนาะ เด่นรองจะเป็นสีเหลืองนะครับชน2ใน3นั่นเอง สำหรับเด่นสุดจะเป็นสีชมพูชน3สูตรนะครับ สูตรเด่นรองสามารถมาได้ทั้งสองนะครับ นั่นเอง สามารถมาได้นั่นเอง ต้องคอยพิจารณาด้วย นั่นเองนะครับ สูตรจับคู่2ตัวล่างในชุดที่2นะครับ ใช้สูตร D แล้วก็ สูตร E นี่นะครับชนกันแล้วก็ได้ตามนี้นะครับ ชุดเด่นสุดสีชมพูนะครับชุดเด่นรองสีเหลืองนะครับ นั่นเอง EP นี้เป็น EP ที่3แล้วนะครับใครตกข่าวไม่เห็น EP อื่นให้กดที่ชื่อช่อง สูตร หวยไทย56นะครับ หวยไทย56ถ้ากดคำว่าวิดีโอ1ครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดนั่นเองนะครับไม่ตกข่าว มีหลายสูตร ให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบชุดไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ